ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขออกตนญาติโยม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูพรรษา เป็นช่วงการฝนด้วยฝนตกทุกคืน ระบบน้ำในพื้นที่ก็รู้สึกว่า มากพอสมควร ถือเป็น เทศกาลฤดูฝนแต่ก็พื้นที่ของเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนิน เกี่ยวกับทางเดินทางไปก็รู้สึกว่าจะต้องระมัดระวัง เพราะความชื้นทำก่อให้เกิดตะไคร่ เกิดตะไคร่แล้วก็ทำให้ลื่นได้ง่ายๆยิ่งคนที่มีอายุมากขึ้นระบบการทรงตัวไม่ดี รีบร้อนเกินไปก็มีโอกาสลื่นแล้วก็ล้มได้ ก็เป็นฤดูกาลมันก็เป็นอย่างนี้รู้ว่าจะถือว่ามันมีเหตุเพศภัยก็ไม่ใช่ มันเป็นฤดูกาลของเขาแล้วก็ในเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ ของเดือนกันยาของทุกปีที่ทำกันมาก็เราเพื่อนสหธรรมิกสัทธิวิหาริก ผู้ที่มีส่วนมาดำเนินชีวิตตามหลักพระธรรมวินัยก็จะได้มีส่วนมาในวัดหนองป่าพง ในเทศกาลเข้าพรรษาการมาก็มาในรูปแบบสัตหกรณียะ คือกิจที่จะต้องไปในฤดูเทศกาลเข้าพรรษา มีพุทธอนุญาต ให้พระสงฆ์ ทำหน้าที่ในการอยู่จำพรรษา มีโอกาสสัตหะไปทำกิจในส่วนที่มันมี ส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งจำเป็น ก็ฉันให้โอกาสให้เวลาแค่7 วัน กิจที่หนึ่งก็เกี่ยวกับความผูกพันอันมีส่วนเกี่ยวกับบุพการีที่เราเรียกว่าพ่อแม่ พ่อแม่เป็นผู้ทำหน้าที่ให้อุปการะและก็ให้กำเนิด เป็นบุคคลที่ถือว่าหาได้ยากด้วย เมื่อท่านมีส่วนของความไม่สบาย เช่นร่างกาย อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมที่เราเรียกว่าอาพาธหรือเจ็บไข้ได้ป่วย พระพุทธองค์ก็อนุญาตให้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพยาบาลดูแลรักษา คือไปในฐานะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติต่อการตอบสนองบุญคุณ คนเรามันก็ต้องมีบุญคุณต่อกัน เมื่อมีส่วนของการได้ทำหน้าที่มีบุญคุณต่อกันเหตุการณ์ที่ไม่ เอื้ออำนวยก็ต้องมีการให้การดูแลกัน อันนี้ก็เป็นหลักอย่างนั้น ข้อสองท่านก็บอกว่าเพื่อนสหธรรมิก ในส่วนที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ เป็นไปในทางที่ให้เกิดความพร้อมเพรียงสามัคคีมีความเห็นแตกแยกถึงกับมีการ เกิดความรู้สึกไม่ดี ท่านก็ให้มีส่วนไปเพื่อเป็นการสมานความสามัคคี ความรู้สึกอันนี้ก็เป็นสิ่งเกี่ยวข้องเพราะสังคมจะต้องมีความเป็น สังคมที่มีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคี ข้อสามเกี่ยวกับฤดูฝนนี่แหละ ฤดูฝนฤดูพายุ อาจจะเกิดความรู้สึกพายุเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่ จนเป็นเหตุให้เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัย เกิดความรู้สึกวิบัติ เรียกว่ามีส่วนของการพังทลาย ท่านก็ให้โอกาสไปเสาะแสวงหา อุปกรณ์เพื่อมาซ่อม เพื่อมากาปรับปรุงเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ได้เพราะปัจจัยอันนี้ก็ต้องอาศัยอยู่ตลอดกาล เพราะเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับรูปขันธ์ด่านการดำเนินชีวิตจะต้องมีที่อยู่ที่อาศัย ถ้าไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็อยู่ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งข้อสี่ เกี่ยวกับผู้มีศรัทธา สังคมของเราก็ช่วงนี้ก็มักจะมีการบำเพ็ญบุญกัน ในรูปแบบสังฆทานเทศกาลฤดูพรรษา โบราณเราก็ยังมี ประเพณีถึงกับให้ความรู้สึกในเรื่องของการไม่ ประมาทเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ที่เราเรียกว่าบุญ บุญเดือนสิบก็ดุลเข้าสากดุลเข้าประดับดิน ทำนองนั้นคำว่าเข้าสากเข้าประดับดินก็เป็นชื่อของการแสดงออกในรูปแบบของการไม่ ประมาทต่อการดำเนินชีวิตในการอยู่ในสังคม อยู่ในพื้นที่อยู่ในสถานที่ จะต้องให้การดูแลรักษาเรียกว่าไม่ทำธรรมชาติให้มันเกิดความเสื่อมโทรม ในเทศกาลอย่างนี้เราก็มีส่วนของการไปมาหาสู่ในรูปแบบของการบำเพ็ญบุญ นี่ก็หลายๆสถานที่ก็จัดกันอย่างนั้น ก็เพื่อเป็นการแสดงออกในรูปแบบของการมีน้ำจิตน้ำใจ ของการปฏิบัติต่อกันอันนี้ก็เป็นพุทธอนุญาต แต่เราพระสงฆ์ที่มา ในเทศกาลเข้าพรรษานั้นก็ เป็นการมาในรูปแบบของการ ขอ ภาษาเรียกว่าขอนิสัย เรียกว่ามามีการเกี่ยวข้องกับสร้างข้อวัดปฏิบัติ อันเป็นกฎของการเป็นอยู่ของพระสงฆ์ ในการทำหน้าที่ เพราะการเป็นอยู่แบบมีข้อวัดปฏิบัตินั้นก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของหลักการ เหมือนกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ถือว่าเป็นส่วน ใช้เป็นหลักการเป็นอุดมการณ์ เรียกว่าเป็นจุดยืนก็ว่าได้ อุดมการณ์หรือจุดยืน ของคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราถือว่าโอวาท โอวาทที่ให้กับสังคมโลก ในฐานะโลกจะต้องมีการเป็นอยู่แบบมีหลักการมีอุดมการณ์ หลักการหรืออุดมการณ์นั้นก็เราก็ได้นำมาใช้ในวันมาฆะ วันมาฆะวันเพ็ญเดือนสาม วันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระองค์ให้หลักการกับเหล่าพระสงฆ์ ที่มาร่วมกัน 1,250 รูปนะ ท่านก็ให้หลักการอันนี้ไว้ ภาษาเราก็เรียกว่าเป็น หลักของการปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคม ต้องมีอาศัยหลักการอันนี้สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่การทำบาปทั้งปวงก็หมายถึงการไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนอนุปวาโทอนุปทาโต แม้แต่การพูดร้ายการกล่าวร้ายการทำร้าย ก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควร นั่นจึงให้หลักการอันนี้ไว้ให้ความรู้สึกในการแสดงออกในการอยู่ร่วมกันอย่างญาติ อย่างญาติอย่างมิตร มันก็มีความรู้สึกพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน กุศลาสูปสัมปดา ทำความดีให้เต็มที่ คำว่าทำความดีก็คงรู้จักว่าความดีคือสิ่งที่เป็นไปเพื่อความรู้สึกในทางมีความรู้สึกเจริญ คือให้ความสะดวกนั่นแหละ ที่เรามักพูดกันในรูปแบบว่าประโยชน์ในปัจจุบัน คำว่าประโยชน์ในปัจจุบันเป็นหลักคำสอน ถือว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์นั่นพูดอย่างนั้น ประโยชน์ในปัจจุบันก็ไม่มีถ้ามาดูความหมาย ก็บอกว่าให้ต้องเป็นคนขยันขันแข็ง มีความรู้สึกแก่ความรู้สึกเกี่ยวกับอุปสรรคเฉพาะหน้า ยิ่งเทศกาลเข้าพรรษาฤดูฝนนี่ก็ต้องมีอุปสรรคเทศกาลที่มันมีปัญหา ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอุทานะสัมปทา ท่านพูดอย่างนั้น ถึงพร้อมด้วยความรู้สึกมีลักษณะเข้มแข็งแข็งแรง เสียสละ ทำหน้าที่อย่างมีความรู้สึกอดกลั้นอดทน เรียกว่าอุทานะสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ฉะนั้นในหลักโบราณเราก็มักพูดเป็นคติธรรม ให้กุลบุตรลูกหลานได้นำมาเป็นข้อคิด และติตองให้เข้าใจถึงหลักที่ถือว่าเป็นส่วนของการนำมาเกี่ยวข้อง อย่างเพิ่นว่า อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหินอย่างสิแล้ว เฮาก็คงสิเข้าใจว่าพระลานหินไม่ใช่ที่ปลูกข้าว ไม่ที่ ที่จะต้องทำอย่างนั้น ความจริง หินก็เป็นชื่อของหนัก เป็นชื่อของหนักแน่นเป็นชื่อของความรู้สึกไม่กระทบกระเทือน ต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คนเราถ้ามีความขยันขันแข็ง มีความอดกลั้นอดทน ก็อย่าไปมีส่วนบ่น ในรูปแบบ ให้เกิดความรู้สึกอ่อนแอ บ้านเราก็มักพูดในรูปแบบให้เกิดความอ่อนแอเหมือนกับน้ำมากๆเนี่ยบอกว่าภัย เรียกว่าภัยน้ำนั่นเป็นภัยได้ยังไง น้ำกับคือน้ำนั่นแหละ อุทกกะภัยถ้าพูดอย่างนั้นความจริงมันก็เป็นภัยตามธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมชาติเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ในการดำเนินความเป็นอยู่ให้มันลุล่วงไป ก็อาศัยการมีส่วนของความรู้สึกขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา การมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำอะไรขึ้นมาก็ต้องดูแลรักษาให้ใช้ประโยชน์ได้ ยิ่งหน้านี้น้ำนาน้ำหลากเราทำถนนถนนก็ ถูกน้ำเซาะน้ำพัง เราก็ต้องรักษา เพื่อความสะดวกเพื่อ ประโยชน์ในการเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต ก็ต้องดูแลรักษา กัลยาณมิตรตา นี่ก็ควรจะคบกับบุคคลผู้มี จิตใจที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเจือจานเจตนาหวังดี ไม่แนะนำในทางเสื่อมแต่แนะนำในทางให้เกิดความเจริญ ก็ต้องคบอย่างนั้น ถ้าไปคบ ประเภทที่ตรงกันข้าม คนที่แนะนำทางเสื่อมทางหายนะ นำมาซึ่งความรู้สึกเสื่อมเสีย เราก็พยายามหลบหลีกภาษาท่านเรียกว่าคนพาล คำว่าคนพาลก็หมายถึงคนที่มีจิตใจไหลลงสู่ที่เสื่อม นั่นเองอันนี้เราก็ต้องรู้จัก สัมมาชีวิตา เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ คำว่าทางที่ชอบมันก็เป็นทางที่มีส่วน เรียกว่า ไม่ ทำให้เกิดความรู้สึกหวาดระแวงในการดำเนินการเป็นอยู่ในการอยู่ร่วมกัน มันก็เป็นหลักอย่างนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรม กุศลาสูปสัมปทาทำความดีให้เต็มที่สจิตตปริโยทปานัง พยายามรู้จักกำจัดสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคในด้าน ความรู้สึกด้านจิตด้านอารมณ์ของเรา เพราะปกติเราก็มักจะมีการตีลวดกวดเพียง มีอะไรเกิดขึ้นว่าของเราทั้งหมดเราไม่สบายใจก็ว่าเรา ความจริงก็มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มีส่วนมาปกปิดครอบงำ ที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของแขก ของอาคันตุกะเหมือนเรามีบ้านเราอยู่บ้านก็ต้องมีแขกมีเพื่อนมีมิตร มีอาคันตุกะที่มีความคุ้นเคยรู้จักมาจากถิ่นอื่นที่อื่น หรือบางครั้งก็มาในรูปแบบตรงกันข้าม ก็เป็นแขกทางนั้นอันนี้ก็เหมือนกันจิตใจอารมณ์ก็ต้องรู้จักตนเองบ้าง คราวไหนจิตใจขุ่นเคือง อารมณ์เล่าร้อน จิตใจไม่สบาย เราก็เหมือนคนป่วยเราก็พยายามรักษาคนป่วยก็ต้องมีเยียวมียา มียาสำหรับเยียวยารักษา อันนี้ลักษณะของการป่วยทางด้านจิตด้านอารมณ์ก็เป็นอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้าท่านให้รักษาด้วยการเสียสละด้วยการให้อภัย ด้วยการให้ทานคำว่าให้ทานคือการเสียสละ ยิ่งเราไม่มีความรู้สึกพอใจ กับการดำเนินชีวิตเกี่ยวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมอารมณ์ที่อยู่รอบข้าง เราก็รู้จักให้อภัยภาษาเราเรียกว่าให้ทานจาคะ เพราะมันเป็นค่าศึกแก่ความจริงของใจ ถ้าเรารู้จักว่ามันเป็นธรรมดาของปุถุชน ก็ต้องมีผิดบ้างแต่เราก็อยู่กันอย่างมีน้ำจิตน้ำใจรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ผู้ใหญ่ก็รู้จักให้อภัยกับผู้น้อยผู้น้อยก็ให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่ การเป็นอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน เป็นการลดสิ่งที่มันมีส่วนเป็นอุปสรรค ในการดำเนินชีวิตเราก็มาปฏิบัติตัวปฏิบัติตนแล้วก็รู้จักส่งเสริมสจิตตปริโยทปานังทำจิตใจของเราให้มันสบาย มาปรารภในรูปแบบคุณความดีเป็นหลักอย่างน้อยกับพุทธานุสตินี่แหละ ระลึกถึงคุณของ ที่เราเรียกว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึก ที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อโลก เราก็มาลึกนึกถึงคุณของท่านแล้วก็คุณของผู้ให้กำเนิด แล้วก็ตั้งสติของเราอยู่ในลักษณะมีอารมณ์คลายวางตัววางตนมากำหนด อารมณ์ที่มันเป็นที่ตั้งของความสงบใจก็ กายาคตาสติเรานี่เลย แล้วก็มากำหนดดูกายของเราในส่วนของวัตถุธาตุ ที่มันมีส่วนของการรวมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากวงศอกกัมมายาวานาเคิบนี่ มันมีลักษณะบ่งบอกของหน้าที่ของมันที่เราเรียกว่าธรรมคือทำหน้าที่ อุปทะทิฏฐิปังคะมีการเกิดขึ้นแล้วก็มีการตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แล้วก็มองในลักษณะให้เกิดความรู้สึกคลายอารมณ์แบบธรรมชาติ จิตใจของเราก็จะอยู่ในฐานะ เรียกว่าวางของหนักเหมือนเราวางของหนักออกจากบ่านี่เลย ออกจากการเกี่ยวข้องนี่ มันก็เบาอันนี้ก็เหมือนกันจิตใจที่มีส่วนคุณธรรมของการคลาย มันก็วางก็ปลงมันก็สงบใจสงบอารมณ์มันก็สบายนั่น มันก็คลายความร้อนมันก็ถอนความเมา เราก็ยังอยู่อย่างไม่มีความขุ่นเคืองมันก็เป็นความสุข อันนี้ก็อยู่ในหลักของการปฏิบัติที่เราจะต้องทำหน้าที่ ถ้าเราทำหน้าที่อย่างนี้มันก็เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่มีค่า สมกับว่าเป็นผู้อยู่ ในลักษณะเกี่ยวข้องกับทรัพยากรที่เกิดประโยชน์เหมือนเราอยู่ในโลกเราเกี่ยวข้อง กับทรัพยากรของโลกเราก็ได้ ปัจจัยสี่มาเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตอาหาร เครื่องนุ่งห่มอยู่ที่อาศัยก็อาศัยการมีส่วนเกี่ยวข้องกับทรัพยากร ของโลกอันนี้ก็เหมือนกันความเป็นมนุษย์ของเราก็จะไม่สูญเปล่า มันก็จะเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพมีมนุษย์ที่มีคุณค่าสมกับว่าอยู่ในฐานะผู้ มา มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่มันเลิศมันประเสริฐก็อาศัยความเป็นมนุษย์ ดังนั้นวันนี้ก็เราพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาในการบำเพ็ญคุณงามความดีของพวกเราทั้งหลาย